สวัสดีครับ พบกับนัท สิบเก้า ศิลปกรรถมือสองที่คุณวางใจ วันนี้เรามาพบกันในช่วง รีวิว from home ไม่ได้เห็นนัท สิบเก้า ศิลปกรก็ไม่ต้องตกใจนะครับ พอดีช่วงนี้อยู่ในช่วงกักตัวครับ ก็เลยมีความจำเป็นจะต้องรีวิวจากทางบ้านนะครับ ด้วยวิธี รีวิว from home รับรองว่าท่านจะได้เห็นการรีวิวทุกซอกทุกมุมละเอียดแน่นอนเช่นเดิม และไม่ต้องห่วงนะครับว่าถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้รีวิวตรงที่รถโดยตรง แต่ว่ารถทุกคันเนี่ยมั่นใจได้เลยนะครับว่าผมเนี่ยเป็นคนคัดสภาพเองกับมือนะครับทดสอบลองขับเองกับมือ เพราะฉะนั้นเรื่องสภาพนี่การันตีได้เลยว่าผ่านมือผ่านหูผ่านตาผมอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ วันนี้มีรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นรถยอดนิยมมากๆเลย เรียกว่าเป็นรถขวัญใจพ่อบ้านแม่บ้านเลยนะครับ เป็นรถเก๋งขนาดกลางนะครับ จากค่ายดังอย่างโตโยต้าเลยนะฮะ แน่นอนว่าจะเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้ ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบแปด Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ใหม่ เก้าหมื่น ตัวนี้เข้ามาอีกแล้วนะฮะ เรียกว่าเป็นรถยอดนิยมเลยนะครับ เป็นเก๋งขนาดกลางเครื่องยนต์ก็ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เรียกว่าเป็นเครื่องกำลังพอเหมาะพอดีเลยนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป เหมาะสำหรับใช้ทั้งในเมืองนอกเมืองวิ่งทางใกล้ทางไกลได้หมดเลยครับ ที่สำคัญมีข้อดีมากๆเลยในเรื่องของความอึดถึกทนและประหยัดน้ำมันที่ที่สำคัญนะ อะไหล่ก็ถูกค่าดูแลค่า maintenance ค่าซ่อมบำรุงก็ถูกและเป็นรถที่ไม่วุ่นวายไม่จุกจิกไม่เสียง่ายไม่ต้องดูแลอะไรกันเยอะนะครับอ่ะตัวนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบแปด โมเดลผลิตปี สองพันสิบแปด แท้ๆเลยจดทะเบียนก็ สองพันสิบแปด ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยส่วนใหญ่ในท้องตลาดเนี่ยร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นรถบริษัทหมดสัญญาเช่านะครับคันนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะเรื่องของรถบริษัทหมดสัญญาเช่าก็มีข้อดีเหมือนกันในเรื่องของการดูแลเช็คระยะนะครับจะมีการจะมีรอบการดูแลการเช็คระยะที่ค่อนข้างชัดเจนและแน่นอนนะครับอะไรถึงดิวเปลี่ยนเขาเปลี่ยนอะไรถึงดิวถ่ายเขาถ่ายไม่มีหลุดไม่มีขาดประวัติ service ครบถ้วนแน่นอนนะครับอ่ะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับตอนที่เข้ามาจะมีริ้วมีรอยรอบคันเพราะฉะนั้นเก็บสีให้เรียบร้อยทั้งคันแล้วแต่มั่นใจได้เลยครับว่าไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ เก้าหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาวันนี้ที่เอามาให้ดูนะเป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะครับก็คือ หนึ่งจุดหก จี นะครับราคารุ่นใหม่ป้ายแดง แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูเลยนะครับว่าเก็บสีขึ้นมารอบคันล้างเสร็จเรียบร้อยเนี่ยสภาพจะสวยขนาดไหนไปดูพร้อมกันเลยนะครับตัวนี้เป็นโมเดลผลิตปี สองพันสิบแปด เลยนะเรียกว่าเป็นตัวสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะเพราะฉะนั้นเป็น minor change กระจังหน้าโครเมียมเท่ๆแบบนี้เลยนะครับโลโก้สวยๆใสๆแบบนี้เลยครับไฟหน้าได้โคม multi reflector นะฮะแล้วก็ไฟหน้าถือว่ายังสวยยังใสมากๆนะครับ โคมไฟสวยมากๆเลยดูลักษณะน่าจะวิ่งแต่กลางวันเป็นหลักนะครับ อ อ่ะผิวพรรณนะครับเก็บสีมาให้แล้วรอบคันแต่เรื่องชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อนั้นไม่มีแน่นอนมาด้วยสีบรอนซ์เงินสดใสสวยงามไฟหน้าสองฝั่งถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับใสๆปิ๊งๆเลยนะครับใช้ค่อนข้างรักษานะครับอ่ะสีบรอนซ์เงินสดใสสวยงามส่วนด้านล่างนี่จะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับเพราะว่าเป็นตัว หนึ่งจุด หก จี นะครับสีบรอนซ์เงินนะครับก็จะมีข้อดีในเรื่องของริ้วรอยจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับพอใช้ไปนานๆแต่คันนี้เราเก็บสีมาให้แล้วนะฮะรอบคันเรียบร้อยสวยเลยนะครับฝากระโปรงออกแดดก็สวยเงางามนะครับอ่าเก็บมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสวยๆใสๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะมาต่อกันที่แถบขวาภาพรวมนะครับก็กระจกมองข้างก็จะได้สีเดียวกับตัวรถนะครับมีไฟเลี้ยวให้เท่ๆนะครับมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็มี Smart Entry ให้นะครับมีคิ้วโครเมียมตกแต่งสวยงามฟิล์มรอบคันมีให้เรียบร้อยนะครับสีสันเก็บให้เรียบร้อยนะครับมีกันขโมยนะครับกระจกเดิมของ Toyota นะครับอ่าก็เรียกว่าแถบข้างนี้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องทำอะไรหลังคาสวยๆใสๆนะครับหลังคาไม่ได้ยุ่งอะไรล้างให้อย่างเดียวนะครับผิวเดิมๆนะครับอ่าก็สวยใสเลยนะครับอ่ะภาพรวมก็ถือว่าโอเคนะฮะตอนนี้เก็บสีขึ้นมาแล้วก็สวยใช้ได้นะครับเรียบร้อยดีนะครับมาต่อกันที่ล้ออ่ามาต่อที่ล้อแม็กนะครับตัวนี้ก็จะได้ดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับล้อแม็กสเปคเดิมลายเดิมเนื้อเดิมจากโรงงานนะครับก็ยังสวยนะครับมีเบียดฟุตบาทบ้างเบาๆแต่ไม่น่าเกลียดเป็นธรรมชาติอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าดูดีใช้ได้นะครับยางให้มาที่เบอร์ สองศูนย์ห้าห้าห้า อาร์ สิบหก เป็นล้อแม็กขอบสิบหกนะครับยางทันเดอร์เลอร์นะฮะดอกถือว่ายังสวยนะปีอะไรเดี๋ยวผมดูดอกสวยนะครับดอกใช้ได้โอ้ดอกถือว่ายังใหม่มากๆนะฮะดอกยังเต็มยังสวยยังคมยังนิ่มนะครับล้อหน้าก็ได้ดิสเบรกเช่นเดียวกันและล้อแม็กก็ถือว่ายังสมบูรณ์มากๆนะครับไม่มีเบียดฟุตบาทไม่มีถลอกอะไรเลยนะครับอ้อมีบ้างเบาๆนะครับตรงนี้เล็กๆน้อยๆแต่ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับเพราะว่าอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าดูดีมากๆนะครับยางขอบสิบหกนะฮะ สองศูนย์ห้าห้าห้า อาร์ สิบหก อ่ายางปีอะไรไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่าดอกเนี่ยถือว่าสวยเลยนะครับดอกถือว่าคมสวยนิ่มก็ใช้ได้อีกสักสี่ปีสบายๆเลยเรามาดูโครงสร้างหลักกันต่อเลยดีกว่านะครับเริ่มกันจากประตูคนขับก่อนก็หัวน็อตเดิมครับไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับไม่มีรอยพ่นนะครับซอกในประตูก็เดิมๆครับไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับเม็ดอาร์คสวยงามเสาหน้าขวาเม็ดอาร์คอยู่ครบเม็ดอาร์คสวยงาม สติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามทุกจุดไม่มีงัดแงะแกะเกา หัวน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่น หัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นไม่มีรอยขยับ ประตูหลังขวาหลังคาเม็ดอาร์ค สวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบ นะครับเม็ดอาร์คสวยงาม สะโพกหลังเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คอยู่ครบ มาต่อกันที่ด้านหลังกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็น minor change เรียบร้อยแล้ว กันชนหลังก็จะโล่งๆ ไม่มีเซ็นเซอร์อะไรนะฮะ เป็นตัว หนึ่งจุดหก จี ไฟท้ายครับ ซ้ายขวาสมบูรณ์สวยงามไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรสภาพสวยใช้ได้นะครับ ขวาโอเค ซ้ายก็สวยนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ เรียบร้อยดีนะครับ อ่า กันชนหลังนะครับก็เรียบร้อยดีตัวนี้ หนึ่งจุดหก จี นะครับ ฝากระโปรงก็สีสันก็เรียบร้อยแล้วสดใสสวยงามนะครับ เปล่งปลั่งเป็นประกายนะครับ อ่า กันชนครับสวยนะครับ ไฟทับทิมสวยเรียบร้อยเลยนะครับอ่าสวยใสๆเลยนะครับ นี่เรียบร้อยเลยนะฮะ อ่าโอเค สวยใสเลยนะครับ เก็บสีให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างหลักด้านในกันต่อเลยนะครับ เปิดมาแล้วเนี่ย ตะเข็บซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันนะฮะ เม็ดอาร์คสวยงาม ฝุ่นอาจจะเยอะนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวล้างให้อีกรอบหนึ่ง ตะเข็บขวาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันนะครับ ฝากระโปรงท้ายครับน็อตยังไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับ ฝากระโปรงท้ายน็อตเดิมๆไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นไม่มีรอยขยับครับ แนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอนะครับ อ่าตะเข็บเดินตรงแนวสวยงาม กระจกเดิมของ Toyota นะครับ ด้านในครับมองเห็นเม็ดอาร์คชัดเจนสวยงามเลยนะครับรูกลมคมกริบ ผิวพรรณแห้งๆเดิมๆเลยนะครับ อ่าพรมพื้นสวยงามครับ ไม่เปื่อยไม่ลอกไม่ยุ่ยไม่ขาด ล้อไหลมีให้ครบเป็นล้อกระทะมีแม่แรงอุปกรณ์ถอดล้อมีให้ครบนะฮะล้อไหลน่าจะยังไม่เคยลงพื้น เม็ดอาร์คสวยงาม แนวซิลิโคนซ้ายขวาสวยงามเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยของสนงสนิมไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วมนะครับ ไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำใดๆทั้งสิ้นนะฮะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ผิวพรรณแห้งๆเดิมๆ แนวซิลิโคนเดิมๆจากโรงงานหมดเลยนะฮะ โอ้สภาพสมบูรณ์มาก มาดูกันที่แถบซ้ายกันต่อนะฮะ ตอนนี้ก็สีสันเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยใสเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ ก็ถือว่า รถค่อนข้างเรียบร้อย กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวให้เท่ๆนะครับ มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถมีคิ้วโครเมียมให้นะครับ Smart Entry ยังมีฝั่งเดียวนะฮะคือฝั่งคนขับ ฟิล์มรอบคันมีให้กันขโมยเดิมของโรงงานนะครับ อ่าล้อได้ดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับ ล้อแม็กหลังซ้ายนะครับ ก็ใช้ได้มีถลอกบ้างเบาๆ แต่ไม่น่าเกลียดครับอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่ายังดูดี ยางทันเดอร์เลอร์นะครับ ขอบ สิบหก นะฮะ อ่า สองศูนย์ห้าห้าห้า อาร์ สิบหก นะครับ ยางปี ยี่สิบเอ็ด โอ้ได้ยางใหม่เลยนะฮะขอบพระคุณเจ้าของเดิมมากยางสัปดาห์ที่ สามสิบสอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งสี่เส้นดอกสวยเลยนะครับดอกคมๆเต็มๆนิ่มๆเลยนะฮะใช้ได้อีกสี่ปีเนี่ยสบายเลยนะฮะล้อหน้าก็ดิสเบรกเหมือนกันนะล้อหน้าซ้ายก็จะสภาพสวยหน่อยนะครับริ้วรอยถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับ ใช้ได้เลยนะฮะยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งสี่เส้น ดอกลึกๆสวยๆคมๆนิ่มๆแบบนี้เลยนะฮะ สวยๆใสๆแบบนี้เปิดมาดูโครงสร้างหลักกันต่อประตูหลังซ้ายหลังคาเม็ดอาร์ค สวยงาม อ่าต่อไปสะโพกหลังซ้ายเม็ดอาร์คอยู่ครบรูกลมคมกริบ ซอกในประตูครับเดิมหมดจากโรงงานนะครับไม่มีรอยงัดแงะแกะเกาไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นอะไร นะครับ ประตูสุดท้ายนะครับเสากลางซ้ายครับน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดนะครับ น็อตไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นไม่มีรอยขยับนะครับแผ่นเพลทเรียบเนียนอ่าสติกเกอร์ครับไม่มีงัดแงะแกะเกาแผ่นเพลทเรียบเนียนสวยงามบ่งบอกเดือนที่ผลิตมีนาคม สองพันสิบแปด เลขตัวถัง เอ็ม อาร์ ศูนย์ห้าสาม ลงท้ายด้วย สี่ห้าแปดสี่ ศูนย์สี่ห้าหก นะครับเครื่องยนต์ หนึ่ง แซด อาร์ นะครับผลิตและประกอบที่ประเทศไทยนะครับ เสากลางเม็ดอาร์ค ยังค่อนข้างเหนียวนะฮะเม็ดอาร์คสวยงาม นะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบเสาหน้าซ้ายเม็ดอาร์คสวยงามสวยงามสวยงามอยู่ครบตลอดทั้งแนวเลย หัวน็อตนะครับเดิมๆไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับไม่มีรอยพ่นนะครับสวยงามเลยนะครับภาษีต่อให้แล้วด้วยหมดอีกทีมีนาคมปีหน้าใช้ได้ยาวๆขอบพระคุณเจ้าของเดิมมากอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับเครื่องนี้ตัวนี้เบนซิน Dual วี วี ที ไอ หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแรงม้าเบ้าโช้คครับ สวยงามเลยนะฮะเครื่องยนต์ตัวนี้ก็รองรับเชื้อเพลิงได้ครบเลย อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า ได้หมดอัตราสิ้นเปลืองประมาณสิบสี่กิโลเมตรต่อลิตรนะครับเครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สเริ่มกันจากซอกในกันก่อนเลยนะครับซอกในเดิมหมดนะครับน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับรูกลมคมกริบแก้มขวาน็อตไม่มีขยับไม่มีรอยถอดนะฮะซอกในนะครับเบ้าโช้คสวยงามเลยนะฮะตัวอักษร สาม อาร์ คมๆเลยนะฮะรูกลมคมกริบ นะครับเม็ดอาร์คสวยๆใสๆนะครับน็อตเดิมหมดทุกจุดเลยนะครับคานหน้าคานซ้ายคานขวาเดิมหมดนี่นะฮะตัวอักษร สาม อาร์ คมๆเลยนะครับ คานหน้า สาม อาร์ คมๆเลยนะฮะรูกลมคมกริบนะครับเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบมีเบรก เอ บี เอส ให้ด้วยนะครับมองลงไปสวยๆใสๆ marking แต้มสีหัวน็อตจุดต่างๆยังอยู่ครบนะครับเบรก เอ บี เอส มีให้เหมือนเดิมคานหน้ารุ่นนี้ก็ดูง่ายฮะไม่มีอะไรบังรูกลมคมกริบตัวอักษรหมายเลขสามคมๆเลยนะฮะแผงหม้อน้ำสวยๆใสๆแบบนี้เลยนะฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะ รูกลมคมกริบเม็ดอาร์คอยู่ครบน็อตไม่มีขยับนะฮะน็อตไม่มีขยับไม่มีรอยถอดนะครับสภาพเครื่องถือว่ายังใสมากๆนะครับแบตเตอรี่เดี๋ยวเช็คให้นะถ้าเกินหกเดือนเดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่เลยถ้าไม่เกินหกเดือนไปตามนี้นะครับคานซ้ายก็เดิมหมดนะฮะรูกลมคมกริบตัวอักษร สาม แอล คมคมเลยนะครับสวยๆใสๆนะครับ อ่าสภาพแชสซีครับมองลงไปนะฮะรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบ นะครับ อ่าน็อตแก้มซ้ายก็เดิมหมดนะครับไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับเบ้าโช้คเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกัน ซอกด้านในถือว่ายังสวยยังใสมากๆนะครับ นะสภาพเครื่องแน่นๆแบบนี้เลย แก้มซ้ายนะครับน็อตเดิมไม่มีขยับรูกลมคมกริบนะครับตัวอักษรคมๆเลยนะฮะนี่รูกลมคมกริบน็อตไม่มีกระชอกฝากระโปรงน็อตก็ยังเดิมนะครับไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับไม่มีรอยพ่นนะครับ รูกลมคมกริบสติกเกอร์อยู่ครบทุกจุดนะครับเรียบเนียนสวยงามแผ่นกันร้อนยังสวยไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะครับ ฝากระโปรงสวยๆใสๆเลยนะครับ แผ่นกันร้อนสวยๆนะครับฝากระโปรงนะครับตะเข็บเดินตรงแนวสวยงามไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอสติกเกอร์อยู่ครบทุกจุดรูกลมคมกริบ นะครับน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับรูกลมคมกริบฝากระโปรงแท้สลักคำว่าโตโยต้าคมคมเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันต่อเลยนะครับภายในห้องโดยสารเปิดมาแล้วนะครับก็ได้เบาะหนังสีครีมนะครับ เบาะหนังชุดนี้หุ้มให้ใหม่นะฮะเบาะเดิมก็ค่อนข้างจะแตกเยอะนะครับมีแตกมีถลอกเยอะเปลี่ยนให้เลยละกันนะครับจะได้สวยใสเรียบร้อยสะอาดสะอ้านแน่นอนเพราะว่าหุ้มให้ใหม่เลยนะครับ AIRBAG รุ่นนี้ให้มาค่อนข้างเยอะนะฮะ AIRBAG ประมาณเจ็ดใบนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันพวงมาลัยสวยครับโลโก้วัสดุต่างๆถือว่ายังดูดีมากๆได้ปุ่ม START ด้วยนะฮะ แผงข้างนะครับมีลำโพง tweeter ให้นะครับคู่หน้า วัสดุต่างๆถือว่ายังโอเคนะใช้ค่อนข้างรักษามือจับอะไรถือว่ายังสวยนะครับ ริ้วรอยถือว่าน้อยนะครับวัสดุต่างๆถือว่ายังค่อนข้างดูดีมากๆนะครับ กระจกไฟฟ้าที่คนขับได้ออโต้ด้วยนะครับ ฟิล์มรอบคันก็ถือว่ายังสวยนะของ สาม เอ็ม นะขอบพระคุณท่านเจ้าของเดิมมากๆนะครับยังให้ฟิล์มมาที่ค่อนข้างดูดีมากๆนะครับ รอบคันนะฮะฟิล์มถือว่าสวยเลยของ สาม เอ็ม นะครับแผงประตูด้านหลังขวาก็ดูดีนะครับถือว่าเนียนตามากๆริ้วรอยถือว่าน้อยนะครับใช้ค่อนข้างรักษานะครับภายในห้องโดยสารด้านหลังก็สวยครับเพราะว่าเบาะเรานี่หุ้มให้ใหม่เลยนะครับดูสภาพแล้วส่วนใหญ่น่าจะขับด้านหน้าอย่างเดียวนะครับด้านหลังถือว่าสภาพค่อนข้างสวยเลยนะครับ มีพอร์ต ยู เอส บี ด้านหลังให้สองรูนะครับก็สะดวกสบายมากขึ้น ประตูหลังซ้ายนะครับเปิดมาแล้วแผงประตูถือว่าสวยนะครับเนียนเลยริ้วรอยถือว่าน้อยมากนะครับใช้ค่อนข้างรักษาเลยนะครับ ส่วนใหญ่รถบริษัทก็จะขับกันแค่ ด้านหน้านะครับ ด้านหลังนี่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีใครนั่งเท่าไหร่ นะครับ ตัวเบาะเราก็หุ้มให้ใหม่เลยละกันมันจะได้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลัง นะครับอ่า ประตูสุดท้ายครับ ประตูหน้าซ้ายเปิดมาแล้วครับ แผงประตูถือว่าสวยใสเลยนะฮะเรียบร้อยเลยนะครับ เนียนๆแบบนี้เลยนะครับ วัสดุต่างๆดูดีฟิล์ม สาม เอ็ม ยังสวยมากขอบพระคุณท่านเจ้าของเดิมมากนับเนื้อเบาะใหม่แน่นอนครับ เพราะว่าเราหุ้มให้ใหม่เลยนะครับ สะอาดสะอ้านสวยงามแน่นอนนะครับ นี่เนียนๆแบบนี้เลยนะครับ AIRBAG เดี๋ยวไปนับกันนะ น่าจะเยอะอยู่ อ่ะ เดี๋ยวไปลองขับกันดีกว่านะฮะ ตัวนี้ได้ปุ่ม Start แล้วก็กุญแจ Immobilizer นะครับ Start กันขึ้นมาแล้วนะฮะ เลขไมล์ เก้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ กับอายุรถ สี่ ปีก็ตกปีละ สองหมื่น ต้นๆนะฮะ ก็อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ นะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับ มาด้วยสีดำ นะครับ นุ่มๆแบบ Soft Touch นะฮะ อ่า ก็สวยๆ ใสๆ เนียนๆ แบบนี้เลยนะครับ AIRBAG นะครับ AIRBAG น่าจะ เจ็ด ใบนะครับ จอที่เห็นเนี่ยเป็นจอเดิมจากโรงงานนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพิเศษให้เฉพาะผู้ติดตาม เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นจอ Android ให้เลยละกันนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ส่วนใหญ่ผมจะเปลี่ยนเป็นจอ Android ให้เลยนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาเอาตัวเนี้ยตี turn กับร้านเครื่องเสียงไปเลยละกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นจอ Android สิบ นิ้วให้ พร้อมกับกล้องมองหลังในตัว ส่วนแอร์รุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นแอร์ manual นะครับ ปรับความแรงได้ สี่ ระดับ ปรับทิศทางได้ประมาณ สาม ทิศทาง มีไล่ฝ้าหน้าหลังมีให้ครบ ปรับอุณหภูมิแบบ manual นะครับ ด้านล่างก็จะมี outlet port outlet สิบสอง โวลต์ให้ตามมาตรฐานนะครับ แล้วก็ เกียร์ครับก็อยู่ในสภาพใช้ได้นะครับ มีริ้วมีรอยบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ไม่น่าเกลียดนะครับ เกียร์มี manual mode ให้ด้วยนะครับ เบรกมือแบบมาตรฐานทั่วทั่วไป นะครับ คอนโซลต่างๆยังดูดี มีร่องวางแก้วน้ำให้ สอง ร่องตามมาตรฐาน ที่เท้าแขนนะครับ เป็นสีครีมนะครับ เลื่อนไม่ได้นะครับ เป็นเก๊ะสองชั้นเปิดมาแล้ว ด้านบนด้านล่างก็โล่งๆ ไม่มี port อะไรแล้วนะครับ ก็ตามมาตรฐาน พวงมาลัยนะครับ ไม่มี Cruise Control แต่มี Multi Function ให้ครบเพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงได้นะครับ ก็ตามมาตรฐาน โลโก้ยังดูดีนะครับ ไม่เปื่อยไม่ลอกนะครับ ไม่ถลอก Airbag ประมาณ เจ็ด ใบแหละนะครับ อ่ะ แล้วก็เนื้อพวงมาลัยถือว่ายังดูดีครับ ไม่เปื่อยไม่ถลอกไม่ลอกใช้ถือว่าโอเคนะ ยังใช้ค่อนข้างรักษา นะครับ อ่า พวงมาลัยไม่หนักไม่เบากำลังดี พอเหมาะพอดีมือนะครับ กระจกไฟฟ้าคนขับได้ออโต้ กระจกมองข้างปรับด้วยระบบไฟฟ้า พับข้างด้วยระบบไฟฟ้า นะครับ ก็ใช้งานได้ตามปกติ เซ็นทรัลล็อก เซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ตามปกตินะครับนี่นะฮะเล่นให้ดูเลยกระจกมองหลังแบบทั่วไปนะครับไม่ได้มีตัดแสงสะท้อนอะไรก็ตามมาตรฐานไฟส่องสว่างด้านหน้ามีให้คู่หนึ่ง นะครับใช้งานได้ตามปกติ ตรงกลางให้อีกหนึ่งดวงก็เรียกว่าทั่วถึงนะครับมีทั้งด้านหน้าทั้งตรงกลางใช้งานได้ เพดานนะครับมีที่บังแดดให้เรียบร้อยกระจกแต่งหน้ามีให้สองฝั่งนะครับ มีไฟส่องสว่างมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าสภาพค่อนข้างใหม่นะครับรถบริษัทนี้เขาก็จะมีนโยบายชัดเจนว่าห้ามตกห้ามแต่งห้ามยุ่งอะไรห้ามเจิมห้ามอะไรทั้งนั้นน่ะนะมีไฟส่องสว่างให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็ถือว่า สภาพค่อนข้างดูดีนะครับเพดานเดี๋ยวดูเลยนะฮะเพดานนี่จะสวยเลยนะครับเนียนตานะครับสะอาดสะอ้านเกลี้ยงเกลานะฮะ นี่สวยใสเดิมหมด นะครับไม่มีเจิมไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับทุกอย่างเดิมหมด มาดู <coughs> หน่อยซิอ่าตรงนี้มี วี เอส ซี ให้ด้วยนะฮะมีระบบ กันลื่นนะ วี เอส ซี อ่าล่าสุดทำอะไรไปเดี๋ยวมาดูกันนะครับเพิ่งเช็คระยะไปตอน เก้าหมื่น นะครับเมื่อตุลาคมตุลาคมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับไปตอน เก้าหมื่น กิโลเมตร ผ่านไปแค่ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตรเท่านั้นเอง นะครับก็เดี๋ยวก่อนออกรถผมเช็คระยะให้นะอะไรที่เขาทำแล้วก็ไปตามนี้นะครับ เก๊ะซ้ายมือนะครับ ก็มีคู่มือนะครับมีอุปกรณ์ให้ครบนะครับมีคู่มือใช้งานทั่วไปมีให้ครบนะครับ มีแฟ้มยังไม่แกะออกจากซองเลยนะฮะมีให้นะครับครบ ขออนุญาตดูสำเนารถนะฮะ คันนี้เป็นโมเดลผลิตปี สองพันสิบแปด แท้ๆเลยนะครับจดทะเบียนก็ สองพันสิบแปด ภาษีต่อให้แล้วด้วยป้ายกรุงเทพนะครับตั้งแต่มือแรกมือเดียวเลยนะครับ สีเทาเดิมจากโรงงานเลขตัวถัง เอ็ม อาร์ ศูนย์ ห้า สาม ลงท้ายด้วย สี่ ห้า แปด ศูนย์ สี่ ห้า หก เลขเครื่องยนต์ หนึ่ง แซด อาร์ เอ็กซ์ หก สี่ สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด เบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สเครื่องยนต์สี่สูบ หนึ่งจุดหก ลิตร หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะครับเป็นรถบริษัทหมดสัญญาเช่าของ เอ เอส เอ พี นะครับ อ่าบริษัทนี้ก็ดูแลรถค่อนข้างดีนะฮะเช็คระยะทุก หมื่นกิโลเมตรไม่หลุดไม่ขาดเลยนะครับใครอยากดูเล่มจริงทักฝ่ายขายกันมาได้เลยอ่ะเดี๋ยวไปลองขับกันดีกว่านะฮะเทปนี้ให้ตากล้องลองขับเลยนะฮะออกตัวไปแล้วถือว่าพุ่งใช้ได้เลยนะครับอัตราเร่งค่อนข้างดีระบบเบรกดีเยี่ยมแอร์เย็นสบายช่วงล่างนุ่มนวลนะครับพวงมาลัยก็ไม่หนักไม่เบานะฮะกำลังพอเหมาะพอดีมือเลยนะครับ อ่ะอย่างที่บอกนะฮะว่าหน้าจอตัวนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะเป็นหน้าจอ Android สิบ นิ้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะใส่กล้องถอยหลังมาให้ด้วยแล้วก็แถมกล้องมองหน้าเอ่อกล้องหน้าอีกหนึ่งตัวนะฮะพิเศษเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้อย่าลืมทวงกันนะฮะ เป็นรถที่ขับค่อนข้างง่ายนะครับช่วงล่างก็นุ่มนวลนะครับ เดี๋ยวทดสอบวงเลี้ยวกันสักเล็กน้อยนะฮะ ว่าจะสามารถกลับรถในพื้นที่แคบๆได้ด้วยการโยกเพียงแค่ครั้งเดียวหรือเปล่านะฮะ อ่าโค้งไปแล้วนะครับ อ่าก็ถือว่าวงเลี้ยวแคบใช้ได้เลยนะฮะ อ่าสามารถกลับรถในพื้นที่แคบๆได้ด้วยการโยกเพียงแค่ครั้งเดียวผ่านแบบเหลือๆไม่ต้องลุ้นเลยเพราะฉะนั้นเรื่องความคล่องตัวยัง โอเคนะยังถือว่าความคล่องตัวยังยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับสำหรับ Corolla Altis นะอัตราเร่งดีนะครับนะออกตัวไม่อืดเลยถือว่าพุ่งเลยเพราะฉะนั้นขับได้ทั้งทางใกล้ทางไกลได้หมดเลยนะครับในเมืองนอกเมืองสบายมาก อ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปราคาและโปรโมชั่นหน้ารถกันเลยครับไป อ่ะสำหรับคันนี้นะฮะย้ำกันอีกทีว่าโมเดลผลิตปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนก็ สองพันสิบแปด นะครับเป็นรถบริษัทหมดสัญญาเช่าเพราะฉะนั้นเป็นรถประมูลอาจจะต้องเน้นจัดไฟแนนซ์สักเล็กน้อยนะครับตัวนี้มันเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้าหรือ หนึ่งจุดหก จี นะเป็นรุ่นที่เรียกว่าน่าจะขายดีที่สุดและราคารถใหม่ป้ายแดง แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะมีข้อดีในเรื่องของความอึดถึกทนประหยัดน้ำมันและอะไหล่ถูกและก็ไม่จุกจิกไม่วุ่นวายไม่เสียง่ายใช้ได้ยาวๆแน่นอนนะครับอ่ะ ปกติ Walk in ราคาหน้าร้านเราขายอยู่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทพิเศษเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube นะฮะใครที่ซื้อเงินสดลดได้เลยเหลือเพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ แต่ถ้าใครที่จัดไฟแนนซ์ต้องพิเศษยิ่งกว่าเดิมนะฮะขอยอดจัดขั้นต่ำ สามแสน บาทขึ้นไปหรือถ้าเครดิตดีจะจัดเต็มฟรีดาวน์ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับใครที่จัดไฟแนนซ์ลดให้เลยเหลือเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะโอ้ถูกคุ้มค่าน่าใช้จริงๆนะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทกันได้เหมือนเดิมราคานี้ยังมี warranty ให้เหมือนเดิมรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่อีกกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเดี๋ยวก่อนออกรถนะฮะผมจะเอารถเข้าศูนย์โตโยต้าเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยอารถสวยอยู่ไม่นานนะฮะรีบทักทายฝ่ายขายกันมาได้เลยนะครับที่ ไลน์ Official ของเรา ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆเข้าไปที่ Google Map และพิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆปิดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายในหนึ่งนาที อ่ะ รีวิว from home คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากท่านผู้ชมดูและถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.